ทำนายฝันตอนฝันเห็นหีบสมบัติ ความหมายในแง่ลบของหีบสมบัติคือความล้มเหลว ความโลภ ความยึดติด การสูญเสีย ความลับ ความหวังลมๆแล้งๆ สภาวะทางการเงินที่ฝืดเคือง ความหมายในแง่บวกของหีบสมบัติคือสิ่งสำคัญ สิ่งที่หวงแหน ของมีค่า ความมั่นคงปลอดภัย ความสุข การเป็นที่ยอมรับ ความมั่งคั่ง ความคาดหวัง โชคลาภ ฝันเห็นหีบสมบัติที่เต็มไปด้วยของมีค่า หมายถึงการประสบความสำเร็จ หรือความมั่นคงทางการเงิน คุณเป็นคนที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินหรือความเป็นอยู่ และมักจะมีโชคที่คาดไม่ถึงอยู่เสมอ ฝันเห็นหีบสมบัติที่ว่างเปล่า เป็นความฝันที่หมายถึงเรื่องร้ายๆหรือการสูญเสีย คุณกำลังจะสูญเสียสิ่งสำคัญที่หวงแหน ซึ่งสิ่งนั้นอาจเป็นได้ทั้งเงิน ทอง ของมีค่า หรือของที่ไม่มีราคาแต่มีคุณค่าทางจิตใจ และสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเสียใจมากจนเสียศูนย์ไปพักใหญ่ ฝันว่ามีคนยกหีบสมบัติให้ หมายถึงโชคลาภที่มาโดยไม่คาดคิด หรือได้รับความเอ็นดูจากผู้อื่นอยู่เสมอ คุณมองว่าคนที่ให้หีบสมบัติแก่คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นคนที่คุณยึดถือเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต ฝันว่าขุดเจอหีบสมบัติ หมายถึงความสำเร็จที่มาจากความพยายาม คุณเป็นคนที่มีทิฐิและมีศักดิ์ศรี มักจะลงมือทำทุกๆอย่างด้วยตัวเอง แต่คุณก็อาจจะประสบปัญหาจากความสำเร็จที่ได้มา เพราะสร้างความขัดแย้งหรือเมินเรื่องสำคัญรอบข้างไปหมด ฝันว่าฝังสมบัติ หมายถึงความลับที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ เป็นสัญญาณที่บอกว่ามีคนพยายามจะขโมยบางอย่างไปจากคุณ ด้วยการตีสนิท และจุดอ่อนที่ว่านี้ก็ทำให้คุณเสียความน่าเชื่อถือ และเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าทางอาชีพ